น้องๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับ พวกเราวันนี้ก็ทำกิจกรรมที่มีชื่อว่า Channel 3 มีอะไรใหม่นะครับ ใหม่คนแรกน่าจะเป็นผม
ค่ะ
นะผมเป็นลูกหม้อคนเก่าที่นี่
ครับผม
แต่ว่ามาทำภารกิจใหม่นะครับ ผมก็มารับหน้าที่เป็นรักษาการกรรมการผู้อำนวยการสายงานธุรกิจโทรทัศน์ สิ่งที่ผมถนัดที่สุดส่วนหนึ่งก็คือการทำรายการข่าว เพราะว่าตอนสมัยที่ก่อนคุณหมวยเข้ามาเนาะผมก็ทำครอบครัวข่าว
ค่ะ ครอบครัวข่าว
นะพอทำครอบครัวข่าวคุณหมวยเข้ามาพอดีนะครับแล้วก็มาทำงานกับคุณตาลครอบครัวข่าวก็จะเป็นพื้นที่ที่เราจะมี 3 รายการใหม่ในปี 2569 นะครับขออนุญาตเริ่มต้นจากที่ขวามือสุดของผมครับ
เนี่ย
น้องเฟิร์นสุชาดานิ่มนวลครับ พูดถึงรายการข่าวใหม่ของน้องเฟิร์นหน่อยครับเชิญนะครับตรงกลางเลยดีกว่าเชิญเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ขออนุญาตนะคะ
ครับ
ค่ะก็รายการข่าวของเฟิร์นปีหน้านะคะ ชื่อว่ารายการช่อง 3 ตามติดข่าวค่ะ จะเป็นรายการที่อัปเดตข่าวทันกระแสรายงานข่าวแบบกระชับฉับไวเรียกว่าเป็น real time เลยถ้ามีเหตุการณ์อะไรด่วนเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะอยู่ช่วงก่อนรายการเรื่องเด่นเย็นนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ และอีกรายการหนึ่งก็จะเป็นรายการออนไลน์ค่ะ ชื่อว่าคุยข่าว3นะคะ เป็นรายการ Hard Talk การเมืองช่วงนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้คือเป็นรายการข่าวออนไลน์ที่แบบยอดวิวแบบดีมาก ก็อยากฝากทุกคนติดตามด้วยค่ะ
ครับผมสำหรับรายการข่าวทางออนไลน์ทางครอบครัวข่าวออนไลน์ของเรานะครับเดิมทีเป็น Channel 3 Plus พบกับทางคุณเฟิร์นสุชาดาได้ทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์เวลา 18 นาฬิกานะครับ
ค่ะ
และอย่างที่คุณเฟิร์นบอกครับตั้งแต่มกราคมไปช่อง 3 ตามติดข่าวนะครับซึ่งจะอยู่ในช่วงเวลา 15 นาฬิกาแล้วนอกจากนี้ทั้งวันนะครับต่อไปนี้คุณเปิดหน้าจอของช่อง 3 ไว้ คุณดูรายการดูละครอะไรต่างๆ เวลาที่มีข่าวสารอะไรที่สำคัญ เราจะมี breaking news ตลอดทุกช่วงเวลานะครับ ก็จะมีคุณเฟิร์นนะครับอยู่มีคุณหมวยอยู่มีคุณแคนอยู่มีคุณตาลอยู่ในแต่ละช่วงเวลาก็จะรับผิดชอบในแต่ละช่วงเวลากันไปนะครับเที่ยงวันทันเหตุการณ์คุณหมวยกับคุณหนุ่มก็จะมีอะไรใหม่เช่นเดียวกันนะ
ค่ะ ใช่
ค่ะ
ครับเพราะว่ารายการข่าวต้องพัฒนาตลอดเป็นไงครับเชิญครับ
ค่ะก็อย่างที่พี่หนุ่มบอกนะคะว่าเราก็ทำเรื่องชาวบ้านแต่ว่าจริงๆแล้วเรื่องชาวบ้านเนี่ยค่ะหลายคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กแต่จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะวันหนึ่งเราจะเกิดปัญหาอย่างที่ พี่หนุ่มนำมาออกในโหนกระแสหรือเปล่าปัญหาเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยค่ะเรื่องเล็กๆเป็นเรื่องใกล้ตัวเราก็จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดปัญหาแบบนี้ค่ะมันมีแนวทางในการแก้ไขยังไงเราควรจะ
ครับ
ติดต่อหน่วยงานไหนมีแง่มุมข้อกฎหมายยังไงก็เรื่องชาวบ้านก็ยังเป็น เรื่องที่เรานำเสนอในเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะคะแต่ว่าจะมีความรอบด้านมากขึ้นเรื่องของแหล่งข่าวการนำเสนอในทุกมุมเรื่องของภาพข่าวเรื่องของแง่มุมความรู้ของนักวิชาการนักกฎหมายที่จะมาประกอบให้ข่าวข่าวหนึ่งมีความสมบูรณ์นะคะเราก็ยังนำเสนอนะคะก็ติดตามค่ะมีอะไรใหม่ๆแน่นอนในเที่ยงวันทันเหตุการณ์
รวมถึงโหนกระแสด้วยนะครับ
ค่ะ
อย่าบอกพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนว่ารายการข่าวของทาง ครอบครัวข่าวจะเป็นรายการที่มีอัตลักษณ์ครับเราทำครอบครัวข่าวมาด้วยความมากกว่าการเป็นสถานีข่าวด้วยความใกล้ชิดผูกพันผ่านทางการเล่าข่าวเข้าใจทุกข่าวเข้าถึงทุกคนแต่ว่าที่สำคัญคือแต่ละช่วงของเราจะมีอัตลักษณ์ที่เป็นของตัวเองอย่างที่คุณสรยุทธ์บอกเมื่อสักครู่นี้อย่างเรื่องเล่าเช้านี้นะครับอย่างขันข่าวเช้าตู่ในช่วงเช้าเรื่องเล่าหน้าหนึ่ง
ครับ
นะครับอย่างเที่ยงวันทันเหตุการณ์โหนกระแสช่อง 3ตามติดข่าวเรื่องเด่นเย็นนี้รวมถึงข่าวสามมิติแต่ที่สำคัญคือในช่วงปีหน้าตั้งแต่มกราคมเป็นต้นไปในช่วงตอนเย็นกับเสาร์อาทิตย์หลังจากที่เราประสบความสำเร็จกับเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์แล้วเราจะมีเรื่องเด่นเสาร์อาทิตย์ครับ
ครับ
นะครับมีคุณแคนอติรุธคุณตาลปวีณมัยและคุณเซนเมจกา
ค่ะ
ครับ
ให้ทั้งสองท่านที่อยู่ในที่นี้ได้พูดถึงเรื่องเด่นเย็นนี้เสาร์อาทิตย์ครับ
ใช่ครับ
ค่ะ ก็เสาร์อาทิตย์นะคะช่วงเย็นๆเจอตาลเจอแคนเจอเซนนะคะแล้วก็มาอัปเดตข่าวกันคือเสาร์อาทิตย์เนี่ยแน่นอนนะคะบางคนเนี่ยเสร็จงานแล้วก็เป็นช่วงอยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อนปาร์ตี้อยู่ชิลอยู่พักผ่อนอยู่สังสรรค์อยู่แต่ไม่ตกข่าว
ครับ อืม ครับ
ก็คือเรื่องเด่นเย็นนี้เสาร์อาทิตย์ก็จะรวบรวมข่าวทุกแง่มุมมานำเสนอกัน
คือของเรื่องเด่นอยู่ที่เสาร์อาทิตย์นะเราต้องการจะให้เราเข้าใจข่าวกันง่ายมากขึ้นเพราะว่าทุกวันนี้บางทีเราอาจจะไม่ได้มีเวลาเสพข่าวทุกวันวันเสาร์อาทิตย์เราก็เลยรวบรวมประเด็นหลักๆกันนะฮะเพื่อให้บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ตามแต่แรกก็เข้าใจเลยสรุปมาให้ฟังแล้วก็ถึงตอนนี้เป็นยังไงนะครับ มีเวลา1ชั่วโมง20นาที
ใช่
5โมงถึง6โมง20เสาร์อาทิตย์ยังไงก็อยากเป็นเพื่อนคนดูนะฮะอยู่ด้วยกันในช่วงเย็นเสาร์อาทิตย์ครับ
ค่ะ อ่า
ครับผมแล้วนอกจากนี้การนำเสนอข่าวแบบเรื่องเด่นเย็นนี้เสาร์อาทิตย์จะมีความรู้สึกว่าคุณอยู่ที่บ้านแล้วก็ปฏิสัมพันธ์กับ
ค่ะ
อืม
ครอบครัวข่าวพร้อมกับข้อมูลข่าวสาร
ครับ
ต่างๆของเราซึ่งจะมีครบทุกรูปแบบครบทุกมิติครับ
ค่ะ
นอกเหนือจากรายการที่อยู่หน้าจอรายการที่อยู่ในออนไลน์แล้วเรายังมีเรื่องใหม่ของครอบครัวข่าวก็คือเรื่องของอีเวนต์ครับเราจะมีอีเวนต์ทุกไตรมาสเริ่มต้นมกราคม
ครับผม อืม ครับ
ทิศทางโลกทิศทางข่าว 12 มกราคมที่ศูนย์เศรษฐกิจนะครับ
ครับ
ก็เรียนเชิญท่านสื่อมวลชนมาพบกับเรื่องราวใหม่ๆของครอบครัวข่าว
ครับผม
และวันนี้ทั้งหมดใน Channel 3 มีอะไรใหม่ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกคนที่กรุณาสละเวลามาร่วมประชาสัมพันธ์ให้กับทุกรายการของเราด้วยนะครับขอบคุณมาก
ครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
มากครับ
มากนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ครับ
ค่ะพี่อาร์มขอบคุณด้วยนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณพี่อาร์มด้วย
ขอบคุณค่ะพี่อาร์ม
ขอบคุณมากครับ ฝากด้วยฝากครอบครัวข่าวด้วยผมไม่ได้ไปเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยก็ฝากรบกวนทำด้วยครับเชิญเลยครับ
เอาภาพนิ่งพี่อาร์มอยู่กลางไหมครับ
ไม่เป็นไรเลยแคนอยู่
พี่อาร์มตรงกลางดีกว่า
โทษนะครับโทษนะ
ได้ค่ะ
ครับ ครับ
ทางนี้ต่อนะคะทุกท่านทางนี้นะคะอันหนึ่ง
ครับ ครับ
ขอบคุณพี่กิ๊ก